สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ คลิปนี้สาวจะพาพี่ๆน้องๆพาคุณผู้ชมมาดูนกแก้วนะคะ แต่เป็นพันธุ์เล็กแล้วก็สีสันสวยงามค่ะ Schöne Farbe.
Ne, das ist wirklich nur
Hm?
noch. Mhm. Oh, ich mach das. Gute Verjeder.
สีสวยหนาฮักดีเนาะ
Hallo. Hallo.
ส่วนเจ้านกในกรงนี้ก็เป็นนกที่เพื่อนซื้อมาใหม่นะคะ เป็นนกที่เพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานค่ะ เขาก็เลยจะยังกลัวแล้วก็ยังอายอยู่นะคะ เขาก็เลยบินเข้าไปหลบมุมอยู่ตรงนั้นนะคะ พอมาถึงกรงนี้นะคะ เพื่อนเขาคุยเรื่องส่วนตัวเสียงดังมากเลยค่ะ สาวก็เลยปิดเสียงนะคะ ก็เลยไม่ได้ยินเสียงนกเนาะ แต่เจ้านกพวกนี้ก็ไม่ได้ร้องหรอกค่ะ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นนกแก้วอีกกรงหนึ่งที่ร้องเสียงดังค่ะ สาวจะมีคลิปนกแก้วอยู่หลายคลิปนะคะ เป็นนกแก้วตัวใหญ่สีสวยๆ ก็เชิญเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นนกแก้วตัวเล็กนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ